สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พฤษภ ในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้คราวนี้ก็คือไพ่ Lover ครับ ก็ไพ่ Lover เป็นไพ่ที่ดีนะครับผมก็พูดถึงพื้นดวงชะตาก่อนซึ่งจะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผม เราก็จะพูดถึงดวงจรซึ่งเป็นดวงณปัจจุบันของคนราศีพฤษภนะครับผมก็เน้นเดือนธันวานะครับผมอาจจะมีอดีตปัจจุบันอนาคต ก็จะเน้นเดือนธันวาเป็นหลักนะครับผมก็ อดีตปัจจุบันอนาคตก็จะมีเดือนพฤศจิกาธันวาและเดือนมกราก็เน้นเดือน ธันวานะครับผมก็เริ่มกันเลย เอ่อไพ่ Lover เนี่ย มันคือไพ่ที่ดีแล้วก็บ่งบอกถึงความรักความชื่นมื่น แล้วอย่างหนึ่งเราปิดไพ่ก่อนว่า ดวงชะตาพื้นดวงราศีพฤษภเนี่ยทำไมมันถึงได้ไพ่ Lover เพราะไพ่ Lover เนี่ย มันคือไพ่ที่สะท้อนถึงความสุนทรีความสุข เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย เป็นคนที่ อาจจะประหยัดเป็นคนคิดถึงเรื่องของการเงินเป็นหลักแต่ยังไม่จบแค่นี้เป็นคนประหยัดคิดถึงเรื่องการเงินเป็นหลักแล้วก็ เรื่องของการทำพืชไร่เรื่องของที่ดินเรื่องของความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมันจะขาดไม่ได้สำหรับชาวราศีพฤษภเลยเพราะเป็นคนโรแมนติกเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรียะ เพราะฉะนั้นถามว่า บางคนถ้าเป็นราศีพฤษภบางคนนะอาจจะแบบว่าเรื่องอื่นเรื่องเงินเรื่องอะไรอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่แต่มันก็สำคัญสำหรับชาวราศีพฤษภนะแต่ว่าเรื่องกินเรื่องความเป็นอยู่คือหมายถึงว่าถ้าคุณจะนั่งเครื่องบินไปยัง ต่างประเทศถามว่าบางคนไม่เลือกชั้นประหยัดนะแต่อาจจะเลือกชั้นที่ดีหน่อยหรือถ้าเกิดสมมติว่าบางคนอาจจะยอมเสียเงินสักหน่อยนึงเลือกชั้นที่มันหรูหราหรือเลือกชั้นธุรกิจชั้นอะไรที่แบบว่าเขายอมจ่ายเงินเพื่อที่จะแลกกับสิ่งดีๆให้กับตัวเขา และไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยจ่ายเงินแบบคุ้มค่าด้วยซ้ำ ก็คือหมายถึงว่าคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าในการที่จะแลกสิ่งดีๆมาให้ตัวเขาเป็นคนที่คิดละเอียดละออในเรื่องของการเงินและต้องคุ้มค่าแล้วก็ ไม่ใช่เป็นคนแบบว่าขี้เหนียวแบบ ขี้เหนียวแบบคล้ายๆเหมือนกับว่ายอมแบบ จ่ายเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อที่แลกกับอะไรที่มันอัดคัดมามันไม่ใช่แบบนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือจ่ายไปถ้าเขารู้ว่าสิ่งนั้นคุ้มค่าเขาจะซื้อ หรือเขาจะยอมจ่ายมาเพื่อกับแลกกับความสุขของตัวเองแลกกับสิ่งที่ดีให้กับตัวเองและคนรอบข้างเพราะว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มีความโรแมนติกอย่างเช่นว่ามีคนรักเขามีคนรัก แล้วตอนแรกราศีพฤษภอาจจะเป็นคนที่ประหยัด ค่อนข้างมัธยัสถ์แต่พอเขามีคนรักแล้วเท่าไหร่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนที่ ทำไมถึงได้ไพ่ Lover เพราะว่าถ้าราศีพฤษภเนี่ย เกิดมาแล้วมีฐานะที่ไม่ดีบางคนนะ อาจจะร่ำรวยก็มีนะ ที่เกิดมาแล้วร่ำรวยเพราะมันหาคนยากจนสำหรับชาวราศีพฤษภ ยกเว้น mindset จะไม่ดีเองนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าราศีพฤษภจะมีคนรักที่ดี ผมจะพูดตัวอย่างบางอย่างว่า ถ้าได้คนรักที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วเนี่ย ถ้าได้คนรักที่ดี ราศีพฤษภเจริญ และอย่างหนึ่งคือคนที่เป็นคนรักของชาวราศีพฤษภก็มักจะโชคดีด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ต่อให้เป็นคนประหยัดแต่จะรู้จักใช้เงิน แล้วก็อย่างหนึ่งคือก็จะบำเรอความสุขให้กับคนรักได้อย่างดีได้อีกด้วยนะครับผม แต่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภก็ไม่ใช่คนคนใช้เงินโง่ๆแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่ชอบทุ่มเทให้กับคนรัก ชอบแบบมอบสิ่งดีให้กับคนรัก ถ้าเกิดไม่ได้ทุ่มเทด้วยเงิน ก็จะทุ่มเทด้วยมุกตลกขำขันหรือมีสิ่งอะไรที่แบบว่าจะมอบให้กับคนรัก มอบความสุขให้ เพราะเป็นคนที่อารมณ์สุนทรีนะครับผม และอาชีพที่เหมาะสำหรับชาวราศีพฤษภก็การเงิน พืชไร่ ที่ดิน แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับโบรกเกอร์ ไฟแนนซ์ ทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกัน เกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินต่างๆ เพราะฉะนั้นราศีพฤษภก็จะมีชัยในเหนือคนอื่นในเรื่องของการเงิน เพราะเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องการเงินและบริหารการเงินได้ดีต่างๆ เออก็บริหารการเงินได้เก่งกว่าราศีอื่นๆ เพราะเป็นคนที่คิดถึงทั้งเหตุผลและความรู้สึกเป็นหลัก แล้วผมจะบอกว่าข้อเสียนะครับผม ข้อเสีย ข้อเสียของระบบการเรียนการสอนในห้องเรียนก็คือส่วนมากไม่ได้สอนเรื่องการเงิน แต่ราศีพฤษภบางทีบางคนนะครับผมพูดว่าบางคนอาจจะจบแค่ป สี่ ป ห้า แต่ว่าก็ประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เขาไปเรียนรู้นอกห้องเรียน ก็อาจจะทำให้เขาเป็นเศรษฐีโดยที่จบป สี่ ได้ด้วยเช่นกัน ก็คือแต่ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนชอบเรียนรู้ชอบศึกษาชอบหาความรู้ อาจจะจบมหาลัยก็ได้ ก็คือมีได้เปรียบกับคนที่จบป สี่ แน่นอน แต่เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ว่าอ๋อชอบศึกษามันขยันเรียนรู้ แล้วบางคนอาจจะไปเรียนต่อเมืองนอกไปเรียนต่อด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้ก็จะได้เปรียบกว่า ผมไม่ได้บอกว่าจบป สี่ แล้วมันจะดีทุกคนนะ เพราะบางคนถ้าจบป สี่ แล้วไม่ขวนขวายหาความรู้อะไรเลยเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แล้วก็อย่างนึงอาจจะแย่กว่า ก็ทำนองนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนัก ไม่ค่อยชอบพูดมาก ชอบลุยๆ ชอบที่จะสร้างสรรค์ผลงานอะไรให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะเป็นคนที่มักจะลุยในเรื่องของการทำงาน แล้วไม่ชอบพร่ำเพ้อพรรณนา เป็นคนที่คิดแล้วก็ทำจริงนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือเป็นนักลงทุนที่ดีได้ด้วยนะครับผม เป็นคนที่นักลงทุนที่ดี เป็นคนที่ทำจริงนะครับ แล้วเรามาดูดวงจรดีกว่า ดวงจรในเรื่องของเดือนธันวานะครับผม อืม ดวงจรเนี่ยได้ไพ่ Lover Lover เป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีความรัก แล้วก็ เป็นไพ่ที่ดีสำหรับคนที่ต้องการความสุนทรีความ เขาเรียกว่าความสุขในชีวิต เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าราศีพฤษภเนี่ย อันนี้ย้อนกลับไปที่พื้นดวงนิดนึงว่าถ้าราศีพฤษภมีความรักที่อุดมสมบูรณ์ จะทำให้การเงินดีได้ด้วย อันนี้อย่าอย่าแบบดูถูกนะ คือความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าบางคนต่อให้รวยเป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ความรักเนี่ย เอ่อ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับว่าบ่นปี้บะไลอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่มีความสุขหรอกครับ แล้วบางทีมันอาจจะพรากสิ่งต่างๆอย่างอื่นไปจากคุณได้ด้วยนะครับผม แต่ราศีพฤษภมันก็ไม่ใช่ทุกคนว่าจะประสบความสำเร็จในความรักนะ ก็จะใช้คำนี้นะ เพราะว่าบางคนผมจะบอกว่าดวงส่วนหนึ่ง mindset ส่วนหนึ่งด้วยนะ แล้วใบเนี้ยคือดวงจร ผมจะบอกว่า บางทีคุณอาจจะมีโครงการริเริ่มอยากทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้ แล้วก็อยากจะทำ ในสิ่งที่ พัฒนา ศักยภาพของคุณ แล้วบางทีก็อาจจะอยากทำอะไรที่มันแบบว่าโครงการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ที่แบบว่าให้มันตัวเอง ร่ำรวยขึ้น หรือบางทีก็อาจจะอยากทำอะไรที่เติมเต็มกิเลสของใช้คำนี้นะ ผมใช้คำนี้นะ ใครจะพูดยังไงผมไม่รู้นะ คือเติมเต็มกิเลสของตัวเอง เช่นคุณอาจจะอยากจะซื้อบ้าน อยากจะ มีอะไรที่มันแบบว่า ความรักหรือเพศสัมพันธ์ อะไรประมาณพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Lover มันก็แปลได้ทั้งความรักแบบในเรื่องฉันนั้นด้วย แล้วก็ความที่อยากจะพัฒนาสร้างเช่นสร้างบ้าน สร้างซื้อรถ หรือบางทีก็อาจจะอยากขยายกิเลสของตัวเองขึ้นมา แล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความ มีกิเลสในเรื่องอย่างนั้นเสมอไป มันบางทีมันอาจจะเป็น เรื่องของมิตรภาพความรู้สึกดีๆก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เราจะแปลเปลี่ยนเป็นเรื่องไอ้ที่มัน ไม่ดีไอ้อย่างนั้นมันก็ไม่ไม่เสมอไปนะ เราพูดถึงเรื่องที่ บางทีบางคำผมไม่กล้าพูดนะ เพราะมันจะเป็นคำรุนแรงเกินไป แต่ว่าไพ่ Lover มันเป็นไพ่ดี เพราะว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ พัฒนาธุรกิจของคุณเพิ่มขึ้นถ้าเราพูดในแง่ดีนะ ถ้าเราพูดในแง่ดีมันมีสิทธิ์ในการที่ขยายธุรกิจของคุณเพิ่มขึ้น หรือทำอะไรที่มันพัฒนาจะลง เราเรียกว่าจะลงโลกก็ได้ เพราะว่ากิเลสก็เป็นการจะลงโลกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะมาแบบสายธรรมะ แบบสายอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะเหมือนที่ละเลิกเลิกอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าจะทำให้เพิ่ม ขอพูดตรงๆว่าอะไรที่มันเพิ่มพูนกิเลส เช่นการพัฒนาการที่เราจะ ผลิตภัณฑ์เด็กอะไรเงี้ยผลิตภัณฑ์ลูกอะไรเงี้ยมันคือไพ่เลเวอร์ก็คือการสร้างสรรค์การเกิดขอพูดตรงๆก็แล้วกันเพราะฉะนั้นไพ่นี้จะเป็นการสร้างให้เกิด เช่นคุณอาจจะ อยากจะมีเมียอีกคนหรือบางคนอาจจะยังไม่มีเมียแต่ว่าก็อาจจะมีความรักเพิ่มขึ้นเอ้ยอาจจะมีความรักกับ แฟนเช่นคุณได้พบรักแท้ไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวได้เช่นกันสำหรับคนชาวราศีพฤษภ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการพัฒนาในเรื่องของธุรกิจการความเจริญก้าวหน้าและอย่างหนึ่งถ้าเกิดตอนนี้คุณกังวลคุณมีความเครียดแนะนำนะครับว่าปรึกษาภรรยาหรือปรึกษาคู่มิตรที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับผม บางทีผมเจอไพ่บางใบนะผมไม่กล้าพูดออกมาตรงๆก็มีเหมือนกันแต่ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นความหมายสองเชิงก็คือในแง่ของ อ่าความเจริญในแง่ของ เรื่องทางนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีสองทางเนี้ยเข้ามาในชีวิตของคุณก็คือแง่ของทางโลกก็คือทางโลกล้วนๆไม่ต้องมาทางธรรมหรอกมันมันมีทางโลกล้วนๆเลยนะไพ่ใบเนี้ยอืมทั้งในเรื่องของการขยายพันธุ์ขอพูดตรงๆนะแล้วก็ในเรื่องของ อ่าการขยายงานนะครับผมมันเป็นเรื่องของการ พัฒนาศักยภาพทางโลกแต่ถ้าเกิดใครมาบอกไพ่ใบเนี้ย จะละไปบวชชีไปบวชพระจบครับ ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นคนที่จับได้ไพ่ใบนี้มักจะไม่ใช่เป็นคนที่อ่าแบบว่ากินเจอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะไม่ใช่นะเป็นไพ่ของการบางคนนะถ้าได้เลเวอร์ชอบความหรูหราความฟุ้งเฟ้อด้วยเช่นกันพูดแบบนี้คงน่าจะเข้าใจ อ่าการแจ่มแจ้งนะเพราะความจริงผมก็ ความจริงจริตของผมจริงๆนะไม่ใช่คนที่จะมาพูดแบบอ่อนหวานอะไรอย่างนี้เท่าไหร่หรอกความจริงผมเป็นคนพูดตรงๆนะถ้าเกิดใครที่ เอ่อเคยดู ลายมือหรือดูอะไรผมจะรู้นะว่าผมพูดตรงๆแต่บางทีอะไรที่เลี่ยงได้ผมจะเลี่ยงแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นดีนะครับผม ก็อะไรผมจะแนะนำแนวทางการแก้ดีกว่าการที่มาพูดตรงๆแล้วทำให้เสียหายแล้วก็บอกว่าเออรับสภาพไปอย่างนั้นแหละ ผมจะไม่ทำแบบนั้นผมจะเป็นคนที่พูดออกมาแล้ว อะไรแก้ได้ก็แก้อะไรที่แก้ไม่ได้ผมจะบอก ทางที่แก้ได้ดีที่สุดอะไรที่แก้ไม่ได้ผมก็จะบอก ทางที่แก้ให้ดีที่สุดนะครับผมแต่ถ้าอันไหนช่วยไม่ได้แก้ไม่ได้ ผมจะบอกตรงๆแล้วก็บอกว่าวิธีอะไรไงผมจะบอกบอกวิธีแก้อย่างดีที่สุดแต่แก้ไม่ได้ถ้าสมมุติมันแก้ไม่ได้จริงๆผมจะบอกตรงๆไปเลย นะครับผมหรือถ้าเกิดสมมติมันยากที่จะยอมรับ ก็จะบอกไว้ว่าเลี่ยงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือที่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกนะครับผมไลน์ดีผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ทักเข้ามาไลน์ดี tharush สองหกได้นะครับผม ก็ประมาณนี้อ่ะนะครับผมไลน์ดีผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็เข้าใจตรงกันนะครับ วีทักเข้ามาก็ทักเข้ามาปกติสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสอบถามละเอียดสอบถามข้อมูลมาวิธีการดูผมไม่พิมพ์ส่งมาผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผม ก็เข้าใจกันตรงกันนะครับผม ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้ผมเป็นโค้ชชีวิตกับคุณเป็นโค้ชที่ดูให้คุณจัดๆแก้ปัญหาตรงๆกันหลายคนที่มาดูผมจะรู้นะครับว่า ผมเต็มที่ผมจริงใจกับปัญหาของคุณแค่ไหนอะไรที่แก้ได้ผมก็จะแนะนำแบบสุดกำลังอะไรที่แก้ไม่ได้เลย ความจริงผมจะรู้นะครับว่าอะไรที่แก้ไม่ได้ตั้งแต่ คุณทักเข้ามาแล้วแหละผมก็จะพอรู้บ้างแล้วแหละว่า มันเป็นคุณมีปัญหาหนักแค่ไหนหรือยังไงผมก็สามารถพอรู้ได้นะสำหรับบางคนที่ทักเข้ามานะดูจากอะไรต่างๆนานาผมก็พอรู้นะอืม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครเออมีวิธีหนึ่งคือดูแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานคือมีดูลายมือเอ้คือ วี ไอ พี นี่มีดูสอง มันจะมี วี ไอ พี กับแบบธรรมดาที่สำนักงานก็คือดูที่สำนักงานขอ location ก็ผมส่ง location ไปให้นะครับผม วี ไอ พี เป็นไงแบบไหน วี ไอ พี เป็นแบบลายมือที่สี่โหงวเฮ้งตัวเลขสี่อย่างจุใจให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตให้กับคุณไป ก็หลายคนก็มาดูกับผมนะครับผม ก็เป็นคนบุคคลดังๆบุคคลใหญ่โตส่วนใหญ่คนที่จะมาดู วี ไอ พี กับผมเนี่ยมักจะเป็นบุคคลที่มีระดับใหญ่โตหรือบางคนก็เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยบางคนเป็นดาราเป็นศิลปินบางคนเป็นคนมาจากต่างประเทศบางคนก็เป็นคนมีชื่อเสียงซึ่งขอปิดบังนะครับว่าเป็นใครบ้างบางคนเป็นโค้ชชื่อดังบางคนก็เป็นอะไรต่างๆนานาที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็ส่วนใหญ่แต่ถามว่ามีระดับแบบเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างหรือคนเป็นนี่ ถ้าเขารักการที่จะพัฒนาตัวเองเขาก็มีมาดูเหมือนกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็พัฒนาตัวเองมีชีวิตที่ดีไปหลายคนมากมายแล้ว ก็ประมาณนี้ก็ได้รับการการันตีให้ผมในทางที่ดีหลายคนมากมายก็อยู่ที่ว่าเขาจะรักการพัฒนาตัวเองหรือเปล่าก็แรงใจในการพัฒนาตัวเองสำคัญที่สุดนะครับผมอีกวิธีหนึ่งคือธรรมดาที่สำนักงานมีลายมือพีซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับผมก็ใครที่เห็นคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ผมก็ขอลาท่านเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอีกแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ